จริงๆ แข่งระดับเนี้ยมันต้องมี challenge แล้วสิ ถ้าไม่มีก็คือไม่พร้อม ไม่ควรเป็นเจ้าภาพนะ เหมือน fivb เนี่ยเขาออกกฎระเบียบไม่เหมือนกันทุกสนาม เขาไม่บังคับใครจะมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ทำนองนั้น อันเนี้ยต้องเอาให้เด็ดขาด ปล่อยไปเรื่อยๆ แบบไม่มีมาตรฐาน รายการระดับโลกเลยนะ challenge ไม่มีเนี่ย งงมาก fivb ปล่อยผ่านมาได้ยังไงอะเจอหลักฐานสำคัญระบบ challenge มีแต่ไม่ใช้ และที่ไม่ใช้คืออีหยังวะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหกแปด Comments Channel นะคะ คลิปนี้ขอโฟกัสเรื่องที่ทุกคนกังขามากค่ะ นั่นก็คือไม่มีระบบ challenge ในการแข่งแมตช์นี้ คุณผู้ชมคะ เรามีคำตอบเจอหลักฐานใน ไอ จี กาตาร์วอลเลย์บอลเขาได้โพสต์ภาพกล้องวิดีโอ challenge นี้นะคะ พร้อมกับข้อความว่า มีการติดตั้งกล้องวิดีโอ challenge ในสนามการแข่งขันวอลเลย์บอล World Challenge Cup Championship และข้อความยังระบุต่ออีกว่า เพื่อให้ทีมขอเล่นซ้ำตรวจที่รู้กันว่าการตัดสินของผู้ตัดสินไม่เป็นที่ถูกต้อง วิดีโอ challenge นี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ ผู้ตัดสินคนแรกอนุมัติให้ใช้ คุณผู้ชมคะ โพสต์นี้ได้โพสต์ก่อนหน้าการแข่งไม่เกินสองวันค่ะ และทุกคนคิดแบบนี้เหมือนกันไหมคะว่าเขาโพสต์เพื่อแสดงความพร้อมของเจ้าภาพนะ แต่รายละเอียดข้อความของประโยคที่ว่าเพื่อให้ทีมขอเล่นซ้ำตรวจสอบที่รู้ว่าการตัดสินของผู้ตัดสินไม่เป็นที่ถูกต้อง วิดีโอ challenge นี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อผู้ตัดสินคนแรกอนุมัติให้ใช้ อันนี้คิดว่าโพสต์เพื่อ protect ไว้ ถ้ามีดราม่าที่ไม่ใช้เพราะกรรมการไม่ใช่ความผิดของเจ้าภาพนะ ใช่หรือเปล่าคะ คุณผู้ชมคะ และเรื่องนี้นะคะยังย้ำจากคลิปของโค้ชปาร์คที่โลกโซเชียลเขาแชร์กันให้ว่อนเลย ว่าอารมณ์เสียไม่พอใจ และพูดออกมาว่าไม่มีระบบ challenge นั่นคือปัญหา และนี่แหละค่ะจากข้อกังขานี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่แฟนเวียดนามที่เขาแบบเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเรามาตลอดเนี่ยเขายังออกโรงคอมเมนต์ถล่มถึงการแข่งครั้งนี้นะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ เริ่มจาก กรรมการแย่มากดูแล้วไม่เด็ดขาดเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ไทยเก่งมากแต่แพ้ด้วยความลำเอียงของกรรมการ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ กรรมการลำเอียงไปฝั่งกาตาร์พวกเขาทำเหมือนไม่มีวิดีโอ challenge คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เล่นสกปรกกรรมการโดนซื้อหรือเปล่าเนี่ย นี่แหละค่ะ และคราวนี้นะคะ เราลองมาฟังคอมเมนต์จากคนไทยกันบ้างค่ะ เริ่มจาก แข่งระดับนี้ไม่มี challenge งงเหมือนกันค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ มันพัฒนาครับ พัฒนาวิธีการช่วยเจ้าภาพ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทำไมไม่มี challenge บอลระดับโลกเลยนะเนี่ย ขนาดซีวีลีกยังมีเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ แย่มากเจ้าภาพไม่มี challenge คอมเมนต์ต่อไปค่ะ จัดได้ระดับพื้นบ้านมาก กรรมการก็เป่าแบบงงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ กรรมการโกงช่วยกาตาร์หลายลูก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ กาตาร์เป็นประเทศที่รวยนะ แค่เรื่อง challenge ที่เป็นปัญหาเนี่ยมันยังไงกันเนี่ย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ระดับโลกแต่ไม่เท่าเทียมกัน ทีมหญิงมี challenge แต่ทีมชายไม่มี fivb ทำได้ยังไง สมาคมวอลเลย์บอลอย่านิ่งเฉย ต้องติดตามหาคำตอบมาด้วยนะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ระบบไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งให้จัด คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สังเกตดูการแข่งขันทีมชายในประเทศแถบนี้ไม่มีระบบ challenge เลย เอื้อต่อเจ้าภาพมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ งงมากไม่มี challenge พูดเลยถ้าแบบนี้นะ ผลกับทีมจะได้ขึ้นไปเล่นในเนชั่นลีกถ้าเกิดมีลูกเจ้าปัญหา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ จริงๆ แข่งระดับเนี้ยมันต้องมี challenge แล้วสิ ถ้าไม่มีก็คือไม่พร้อมไม่ควรเป็นเจ้าภาพนะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เหมือน fivb เนี่ยเขาออกกฎระเบียบไม่เหมือนกันทุกสนาม เขาไม่บังคับใครจะมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ทำนองนั้น อันนี้ต้องเอาให้เด็ดขาด ปล่อยไปเรื่อยๆ แบบไม่มีมาตรฐาน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ รายการระดับโลกเลยนะ challenge ไม่มีเนี่ย งงมาก fivb ปล่อยผ่านมาได้ยังไงอะแล้วการ over ข้ามแดนเนี่ยรีบลงในบทกติกาได้แล้ว ให้มี challenge ได้ เพราะแต่ละแต้มมันสำคัญจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ อ้าว ยังว่าอยู่ทำไมไม่ challenge เพราะบางลูกเราว่ามันแปลกๆ ที่เราเสียแต้มไปน่ะ คุณผู้ชมคะ และนี่ก็เป็นแค่คอมเมนต์เพียงส่วนหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องการ challenge อันนี้ สำหรับแอดมินแล้วนะคะ challenge มีแต่ไม่ใช้ และที่ไม่ใช้มันคืออีหยังวะ เอาละค่ะ และถ้าใครนะคะ อยากที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันยาวๆเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Comment Channel ด้วยค่ะ ไปละ สวัสดีค่ะ
Battle and you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer. What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck.